สวัสดีครับผมก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปของการเดินทาง จากกรุงเทพนะครับไปต่างจังหวัด ไปขอนแก่นนะครับ ก็เป็นเส้นทาง ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ จาก บางบัวทองนะครับตรงนี้ก็จะอยู่แถวแถว เข้าเขตปทุมธานีนะครับไปถึง พหลโยธินนะครับหรือว่าบางปะอิน ถนน กาญจนาภิเษกนะครับจากบางบัวทองไปถึงบางปะอิน กำลัง ก่อสร้างนะครับ ทางคู่ขนานนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่แล้วเสร็จนะก็อาจจะมีเสร็จเป็นบางช่วงนะครับ หลังจากสร้างทางขนานเสร็จเขาก็จะ เปิดให้รถวิ่งนะครับ ทางคู่ขนานแล้วก็จะก่อสร้าง เลนในนะครับหรือว่าช่องทางด่วนด้านใน ให้เป็น ทางด่วนมอเตอร์เวย์นะครับในอนาคตต่อไป การก่อสร้างนี้นะครับผมก็เห็นมา นานแล้วล่ะน่าจะสัก2 ปีกว่าได้นะครับ สำหรับเส้นทางนี้นะ จากบางบัวทองไปถึงบางปะอินนะครับถนนกาญจนาภิเษก หรือว่าวงแหวนตะวันตกนะครับวงแหวนรอบนอกนะ จากบางบัวทองไปบางปะอิน ก็ไปลาดหลุมแก้วนะครับไป ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรไป ปทุมหรือว่าไป อยุธยาบางปะอินนะครับก็ยาวไป ผมบันทึกภาพไว้นะครับผมไม่ได้บรรยายตอนที่ถ่ายนะ อาจจะ ไม่ตรงจุดบ้างนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็บันทึกภาพไว้เป็นระยะระยะไปนะครับ คลิปนี้นี่ผมถ่ายจาก ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับจากเขตปทุมธานี แถวบางเดื่อนะครับ ไปถึงถนนพหลโยธิน ทางออกที่จะไปสระบุรี เป็น บรรยากาศของเช้าวันพุธนะครับที่ผมเดินทางออกไปต่างจังหวัดนะไปขอนแก่น ชุมแพนะครับ ผมก็จะใช้เส้นทางเส้นนี้เป็นประจำ สำหรับ เวลาเทศกาลหรือว่าเวลาที่ผมมีธุระนะครับไปต่างจังหวัด ก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับนี่คือบรรยากาศล่าสุด ถนนวงแหวนรอบนอกนะครับกาญจนาภิเษก ฝั่งขาออกนะครับ จากบางบัวทองมาปทุมธานี มาลาดหลุมแก้วนะครับแล้วก็ ศูนย์ศิลปาชีพนะครับบางไทร ไปอยุธยาไปบางปะอินนะครับ ก็เป็นบรรยากาศสบายๆนะครับ ท้องฟ้าสดใส ปลายฝนต้นหนาวนะครับเดือนพฤศจิกายน วันที่บันทึกภาพนี้ก็เป็นวันที่17นะครับ17วันพุธที่17นะครับเดือนพฤศจิกายน ปี64นะครับ ถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะเราก็ขับสบาย สำหรับถนน ที่วิ่งออกต่างจังหวัดนะครับนี่คือเส้นทางไปภาคอีสานนะครับ หรือว่าจะไปภาคเหนือไปสระบุรีไปอยุธยานะครับ เราออกจากกรุงเทพนะเราก็วิ่งใช้เส้นนี้ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยใช้เส้นทางนี้นะ ก็ ถือว่าขับสบายนะครับไม่มีไฟแดง แต่ว่าจากบางบัวทองมา ไปทางบางปะอินนะครับ จุดกลับรถนี่ยังไม่มีสะพานยูเทิร์นนะ อาจจะมีกลับรถใต้สะพานบ้างนะครับแล้วก็มี กลับรถ ฝั่งเลนขวา ทางด้านซ้ายนะครับก็เป็นทางคู่ขนานนะครับที่กำลังก่อสร้างกันอยู่ ก็คืบหน้าไปมากแล้วนะครับบางจุดก็รถปล่อยให้รถวิ่งได้แล้วนะ ผมก็จะมีวิ่งเป็นบางช่วงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมบันทึกภาพไว้นะครับตั้งแต่วันพุธ วันนี้ก็วัน นี้วันพฤหัสนะครับ อันนี้คือบรรยากาศของถนนนะครับในประเทศไทยนะครับ แถวชานเมืองนะครับจากออกจากกรุงเทพไปต่างจังหวัด ไม่ว่าเราจะไป อยุธยานะครับปทุมธานีนครนายกหรือว่า สระบุรีลพบุรีนะครับก็ใช้เส้นนี้ได้นะ ออกจากกรุงเทพเราก็ไม่ต้องไปขึ้นทางด่วน สมัยก่อนก็อย่างที่บอกนะครับก็ต้องไปขึ้นทางด่วนดาวคะนอง แล้วก็ไปลงดินแดง บางทีก็ต่อไปเลยกับ ทางด่วนโทเวนะครับไปลงรังสิตก็มี ก็แล้วแต่จังหวะนะ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ บรรยากาศ ยามเช้านะครับสายๆหน่อย ก็ประมาณ 10 โมงกว่านะ ผมออกจากกรุงเทพก็ 9 โมงพอดี คลิปแรกนี่ผมถ่ายจาก บางแวกนะครับ มาถึงบางใหญ่บางบัวทอง คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2นะครับ ถนนกาญจนาภิเษกเหมือนกัน จากบางบัวทองมาปทุมธานีแล้วก็จะไปอยุธยาไปบางปะอิน พอเราไปถึงทางออกบางปะอินแล้วก็ ตรงไปทางสระบุรีนะครับไปวังน้อย หนองแคแล้วก็สระบุรี นี่ครับสะพานตรงนี้เขาก็สร้างเสร็จแล้วนะ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็ระยะทางที่เขาก่อสร้างนะครับจากบางบัวทองไปบางปะอินนี่ก็น่าจะ เกือบ 40 กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่ายาวพอสมควร แล้วก็จากบางขุนเทียน มาถึงบางบัวทองก็ 30 กิโล รวมเบ็ดเสร็จก็ประมาณสัก 70 กิโลนะครับ ที่เขากำลังจะสร้างเป็นมอเตอร์เวย์นะ ถนนวงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 9 นี่ครับนี่คือทางขนานที่เขาสร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็มีตีเส้นจราจรกันไปบ้างแล้วนะครับนี่ ตอนนี้ผมออกมาวิ่งทางคู่ขนานนะ ที่เขาสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับ ก็ถือว่าคืบหน้าไปเยอะนะครับ ตามกำหนดการแล้วก็น่าจะประมาณปี 65 66หรือว่า 67 นี่แหละประมาณอีกปี 2 ปีนะครับก็น่าจะเสร็จ รถบรรทุกเยอะนะครับถนนเส้นนี้ ถือว่าเป็นเส้นทางหลักอีกเส้นหนึ่งนะที่ออกจากกรุงเทพนะครับ เป็นการ เส้นทางที่ระบายรถบรรทุกนะครับเพื่อไม่ให้วิ่ง เข้าไปในเมืองแล้วก็ออกมาทางรังสิตทาง วิภาวดีนะครับ แล้วก็ให้รถบรรทุก ไม่ว่าจะเป็น10ล้อ18ล้อนะครับให้มาออกทาง กาญจนาภิเษกแทน เป็นถนนวงแหวนรอบนอกนะครับนี่ก็ยัง สร้างไม่เสร็จเรียบร้อยนะแต่เขาก็ปล่อยให้วิ่งได้เป็นบางช่วงนะครับ นี่คือจาก บางบัวทองนะครับ ไปบางปะอิน ตรงนี้ ท้องฟ้าก็สดใสนะครับก้อนเมฆก็ไม่ค่อยเยอะ อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะต่างจังหวัด ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับการขับรถหรือว่าการเดินทาง ไกลนะครับ สำหรับหลายๆท่านนะครับที่ยังไม่เคยขับรถทางไกลนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงถนนพหลโยธินกันแล้วนะครับ ผมก็จะตรงไปทางวังน้อย หนองแคสระบุรีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลำลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่อง Bao rin ด้วยนะครับยังมีให้ดูอีกหลายคลิปนะครับ สวัสดีครับ